สวัสดีผู้เล่น Injustice ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับการ์ดซองสุ่มนะครับในเกม Injustice เนี่ยมีการ์ดซองสุ่มให้สุ่มมากมายนะครับหลายราคาหลายพลังหลายตัวละครฮีโร่มากมาย นะครับแต่ละซองแต่ละการ์ดเนี่ยมันก็จะราคาที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ละราคาเนี่ยมันก็จะมีค่าพลังฮีโร่ที่แตกต่างกัน นะครับ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยก็ผมจะจำแนกเป็น การ์ดซองสุ่มที่สามารถซื้อได้กับผู้เล่นที่กำลังหัดเล่นหรือว่ากลับมาเล่นแล้วก็ตังเนี่ยไม่พอที่จะหมุนเวียนนะครับเพื่อซื้อตัวละครฮีโร่ในราคาเต็มนะครับเพราะมันแพงนะครับผม จะมีแพ็คอะไรกันบ้างนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับไม่เสียเวลานะครับผมจะตัดแบบรวดเร็วทันใจนะครับ การ์ดซองสุ่มที่1นะครับมีชื่อว่า Bond Booster Pack นะครับราคาประมาณ 8,000 เครดิตนะครับจะเป็นการ์ดซองสุ่มเฉพาะตัวละครการ์ดบอลเท่านั้นนะครับที่ตัวละครค่าพลังเนี่ย จะต่ำกว่าตัวละครในระดับอื่นเลยนะครับเป็นตัวละครที่ระดับ เริ่มต้นกับผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถสุ่มได้ทุกตัวที่มีขายอยู่ใน store นะครับในราคา 8,000 เท่านั้นนะครับ 8,000 เครดิต ซึ่งถ้าหากเป็นช่วงแรกๆเลยเนี่ยผมว่าเหมาะที่จะเอามาปั้นเลยนะครับเพราะว่า เราเนี่ยตังก็ไม่ได้เยอะนะครับเราเอามา 8,000 มาสุ่มเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เอามาอัพ การ์ดบอลของตัวเองนะครับจนตันเลยนะครับจนตันเลยนะแล้วก็เอาไปปั้นได้หลายๆด่านเลยจนกว่าจะเล่นไม่ได้กับการ์ดบอลนะครับแล้วค่อยไปเล่นการ์ดต่อไปเล่นการ์ดระดับต่อไป แพ็คระดับที่2นะครับก็จะเป็นแพ็ค Booster นะครับไม่ใช่ Booster Silver Booster Pack นะครับในราคา 35,000 เครดิตเท่านั้นนะครับสามารถสุ่มได้ตัวละครฮีโร่ระดับ Silver ทั้งหมดที่มีขายอยู่ใน store เลยนะครับยกเว้นเบรนนะครับเบรน Nightfall นะครับเราไม่สามารถสุ่มได้เราต้องไปหาเอาเองนะครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยผ่านจากการปั้นการ์ดบอลมาแล้วนะครับต่อไปเราก็ต้องมาปั้นการ์ด Silver บ้างนะครับผม Silver เนี่ยก็จะระดับค่าพลังเนี่ยมันจะอยู่เหนือกับการ์ดบอลขึ้นมานะครับประมาณเกือบเท่าตัวเลยนะครับผม สามารถที่จะเอามาปั้นได้นะครับเพราะด่านท้ายๆเนี่ยเราเริ่มได้ตังค์เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บตังค์นะครับเพื่อมาซื้อการ์ดสุ่มของ Silver ได้นะครับมาปั้นได้หลายหลายตัวหลายตัวนะครับยิ่งดีเลยนะครับผม ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ เพราะว่าราคาเพียงแค่ 35,000 เนี่ย มันก็ต่ำกว่าทุกตัวที่มีขายอยู่ใน store แล้วนะครับสำหรับการ์ด Silver นะครับผม
ต่อไปก็เป็นระดับที่ 3 นะครับ เป็น Gold Booster Pack นะครับ ในราคา 100,000 เครดิตเท่านั้นนะครับ ไอ้แพ็คอันนี้เนี่ยผมคิดว่าคุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ คุ้มพอสมควร เพราะว่าราคาของ ฮีโร่ตัวฮีโร่ ระดับนี้เนี่ย ราคาที่มีขายใน store เนี่ยสูงมากนะครับ ราคา 150,000 ถึง 160,000 ขึ้นไปเลยนะครับ เป็นขั้นต่ำนะฮะ แพงสุดเนี่ยก็ล่อไป 200,000 นะครับ แพงสุดเนี่ยก็ล่อเกือบ 200,000 นะครับ ไม่สิ ไม่ใช่ 200,000 ประมาณ 300,000 นะครับ ของไอ้เจ้าแบทแมน Arkham นะครับ Arkham Origins นะครับผม แล้วก็ยังมีตัวละครฮีโร่ที่ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีทางสุ่มได้ในซองนี้นะครับ จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับผม จะมีซอสนะครับ General Man of Steel นะครับ จะมี Man of Steel ตัวนึงก็คือ Superman นะครับ ส่วนตัวที่ 3 เนี่ยก็จะเป็น Sinestro นะครับ ร่าง Green Lantern นะครับ ก็ ซึ่งตัวละครที่สุ่มได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวละครฮีโร่นะครับที่มีขายอยู่ใน store นะครับ แต่ก็ยังมีอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่มีขายนะครับ แล้วก็หายากพอสมควร นะครับ มีโอกาสสุ่มได้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เป็นตัวละครที่ คนเขาไม่ค่อยใช้กันนะ เพราะว่าค่าพลังเขาต่ำนะครับ แต่ว่าค่าพลังชีวิตเขาสูง นะครับ เหมือนเอาไว้ประดับบ้าน <laughs> ประมาณนั้นเลย ตัวละครนั้นนะครับ ก็มีชื่อว่า ชาแซมนะครับ มีชื่อว่าชาแซมนะครับ เป็นบุรุษ ผู้ถูกลืมนะครับผม <laughs> สุ่มได้นะครับ จะมีโอกาสสุ่มเจอนะครับ ประมาณ 3.25% นะครับผม ซึ่งโอกาสก็ถือว่าค่อนข้างมากนะครับ ผมค่อนข้างมากนะ 3.25% ปลอบใจตัวเองไว้ก่อน นะครับ แต่ก็ไม่ใช่มีแค่ชาแซมนะครับ ที่ นอกเหนือจาก ที่มีขายใน store นะครับ ยังมีอีกนะครับ ยังมีอีกประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ประมาณ 4 ซึ่งตัวละครเหล่านี้แล้วนะครับ สามารถมีโอกาสสุ่มได้น้อยกว่าแชร์แซมอีกนะครับ ประมาณ 2.25% นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแต่ละตัวให้ดูเลยนะครับ ต่อไปเป็นการ์ดซองสุ่มระดับอันดับที่ 4 นะครับ อันนี้เนี่ยจะราคาแพงกว่าเพื่อนเลยนะครับ ในอันดับ 4 ทั้งหมด อันนี้คือผมมีให้ประมาณ 4 ระดับนะครับ อันนี้คือระดับสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้จะราคาแพงกว่าเพื่อนเลยนะครับ อันนี้ ต้องสำหรับที่ เริ่มปั้นกับระดับที่ 3 ก่อนหน้านี้ได้แล้วนะครับ ก็คือเริ่มที่จะเล่นระดับ โกได้แล้วนะครับ ก็สามารถเอามาปั้นกับระดับ 4 ได้นะครับ ราคาประมาณ แพ็คนี้นะครับราคาประมาณ 150,000 เครดิตนะครับมีชื่อว่า Challenge Booster Pack นะครับ อันนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เราเคยเห็นเลยนะครับ ตัวละครในแพ็คนี้เนี่ยตัวละครฮีโร่ในแพ็คนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นกันในด่านแรกๆนะครับ แต่หลังๆเนี่ยมันจะเริ่มโผล่เยอะแล้วนะครับ เราจำเป็นต้อง ใช้ตัวละครในแพ็คนี้นะครับเอามาช่วยนะครับ ราคา 150,000 เนี่ยจะได้ตัวที่โหดๆเลยนะครับ โหดโหดเลยนะครับ บางทีก็ได้ตัวกากๆบ้างก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวละครที่เราสามารถสุ่มได้ที่แพงๆเนี่ยประมาณ 300,000 ถึง 400,000 เครดิตเลยนะครับ บางตัวเนี่ยแพงมากเลยนะครับ เราสุ่มได้ราคา 150,000 เนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเก็บตังค์ซื้อราคาเต็ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในแพ็คนี้เนี่ยมันมีตัวละครที่สามารถรวมกันเป็นเซตได้อยู่นะครับ จะเป็นเซต Blackest Night นะครับ เป็นเซตซอมบี้นะครับ จะมี แบทแมนนะครับ Blackest Night Hawkgirl Blackest Night แล้วก็ Martian Manhunter Blackest Night ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้นะครับสามารถสุ่มได้ใน Challenge Booster Pack อันนี้ได้เลยนะครับราคา 150,000 นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยราคา 300,000 ถึง 400,000 นะครับ โดยเฉพาะ Hawkgirl นะครับจะแพงกว่าเพื่อนนะครับผม Hawkgirl จะแพงกว่าเพื่อนเลยนะเพราะมัน support เพื่อนได้นะครับ สามารถให้เพื่อนเกิดใหม่ได้นะครับผม ในเซต 150,000 เนี่ยมันสุ่มได้หลายตัวมากๆนะครับ สุ่มได้หลากหลายเลย 30-40 ตัวนะฮะที่อยู่ในบางตัวละครนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ไม่เคยเห็นพบเจอมาก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเจอกับบอทหรือว่าจะเจอกับตัวเราเองนะครับ ซึ่งแทบไม่เคยเจอเลยนะครับ พอมาสุ่มในแพ็คนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเจอตัวพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ด้วยนะครับสำหรับการ์ดนี้ด้วยครับ การ์ดนี้เนี่ยแปลกใหม่ตัวที่ไม่มีมันมีตัวละครที่เราไม่เคยเห็นอยู่มากมายนะครับ มีความสามารถที่แตกต่างกันทั้งค่าพลังแล้วก็ skill ของตัวเองนะครับ มีความเกรียนมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งแต่ตัวละครเนี่ยก็ต้องเอามาปรับมาใช้กันนะครับผม เนื้อหาในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังเป็นมือใหม่การหาข้อมูลต่างๆนานานะครับในการแล้วก็ในการทำคลิปด้วยนะครับ เข้าใจไม่เข้าใจยังไงเนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะอธิบายอีกทีนะครับ ตรงใต้คอมเมนต์นะครับ เป็นคลิปที่ผมทำแบบฝืนตัวเองนะเพราะว่าผมง่วงๆมึนๆอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ดูจากการพูดแต่ละเวลาในคลิปเนี่ยผมจะพูดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ ในคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอกราบลาไปก่อน <laughs> กราบเลยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสคริปต์หน้าเนี่ยจะทำเป็นอะไรก็ติดตามกันได้ นะครับ จะให้เป็นเนื้อหาอะไรเนี่ยก็สามารถบอกได้นะครับผมก็จะพยายามทำเนาะคลิปนี้เนี่ยก็มี คนดูคนนึงนะครับขอมานะครับผมก็จัดให้เขาเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับให้กับผู้เล่นใหม่ทุกคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับสวัสดีครับ